สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัยในอาณาจักรโดกาปองซีซั่นที่สองกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หอคอยปีศาจชั้นสามนะกำลังจะเผชิญหน้ากับเจ้า Overlord ลิโก้นะครับ ราชาปีศาจลิโก้ จริงๆพลังมันไม่เท่าไหร่เลยนะ เข้าไปสู้นี่น่าจะสบาย แต่เดี๋ยวก่อน ไอ้ท่า Strike Out นั่นคืออะไร <laughs> จะสู้มันได้หรือเปล่า ท่า Strike Out เนี่ย แต่ก่อนอื่นเนี่ย ขอยิงมาด้วยเวทหลับก่อนแล้วกัน นิทราไปซะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สนิทไปดิ ถอยเต่าไป ถอยได้หนึ่งว่ะ <laughs> สวย เอาเงินก็ได้ เสกหลับให้มันแล้วแต่ว่าเข้าไม่ได้อ่ะ เฮ้ยได้มาห้าหมื่น ใช้ได้ตรงนี้เงินเยอะมีสองแสนเนี่ย ทางด้านน้องสดิ้งนะครับ เดินเข้าโบสถ์ไปรักษาพิษแล้ว สดิ้งต่อให้มีอาวุธเจ๋งๆหรืออุปกรณ์ดีๆยังไงเราไม่กลัวหรอกนะ เรารู้แล้วว่าแกแพ้พิษ <laughs>
ครับ
ยิงพิษปุ๊บมันเอ๋อเลยอ่ะ อ้าว น้องเมสี โดนแมงสาบกินของ โหอย่างนี้ล่าหมู่บ้านเลยนะ เนี่ย
First place.
ใช่ไหมว่าแล้วเชียร์ หมู่บ้านวูก้าวูก้า แต่ถ้าเมสีล่าหมู่บ้านแบบนี้พี่เข้มยิ้มเลยนะ เพราะว่าหมู่บ้านเมืองหนึ่งอะ ถ้าพี่เข้มมันเป็น devil นะมันยึดคืนหมดแน่
Out of my way. New and improved.
หืม
Look out.
level skill up งั้นเหรอ ไวจังแฮะ เอาไงดีพี่เข้ม แปลงร่างเลยไหม นั่นไง อย่าบอกว่า แหมโชคดีที่เป็นคุณลุงขอทาน โอ้ให้ไปแสนเจ็ด เป็นนางฟ้าปลอมตัวมา ได้ Four Spinner เลยราคาแสนเจ็ด ขาดทุนยับยับ ไอ Four Spinner นี่มันรับไม่กี่พันเนี่ยวะ <laughs> จัดอันดับกันเถอะ พี่เข้มนี่โดนหลอก ขนาดนางฟ้ายังมาหลอกกินตัง คงจะต้องเป็น devil แล้วล่ะแบบเนี้ย มา Five Spinner ต้องเข้าได้ดิ ราชาปีศาจมานี่ บวกสามมันกำลังหลับปะหรือมาตื่นแล้ววะ ลืมดูแต่ไม่เป็นไรหรอก ถึงมันตื่นเราก็สู้ได้ ดูจากพลังมาแล้วไม่เท่าไหร่ อ้าวเฮ้ยมันตื่นว่ะ <laughs> เอาเฮ้ยมันตื่นว่ะเพื่อนๆ แย่แล้วเราไปเลือกเอาโล่มาด้วย Strike Out อย่างเงี้ยเหรอ ผมคิดว่ามันคงจะใช้ มันน่าจะใช้ไม้ตายไหม เฮ้ยแต่บอทมันจะไม้ตายเหรือกันไว้ก่อนแล้วกัน ตีธรรมดานะ เออ ว้าสี่ร้อยเองเหรอ แกกระจอกนี่นะ เสียบมัน หอกไฟพิโรธ แทงแล้วระเบิดไปซะ ตะดุมเอาไม่ระเบิดฮะ ซะอย่างนั้น ทางด้านสดิ้งเติมเลือดด้วยการกิน potion โอ้ potion เติมได้เก้าร้อยเลยเหรอ potion เนี่ยนะ แล้วก็ลงบึงไปสู้กับ คิงคิเมร่า ใช้ท่า Ice Barrage เวทมนต์สินะ ผลึกน้ำแข็ง ลดร้อยเดียว นั่นมันอาวุธในตำนาน ค้อนเล่นตลก ทุบหัวดังป้อง แมงสาบก็กินของต่อไป
No.
เมสีเข้าโบสถ์ไปแล้ว
What?
เข้าไปทำไม ไป save ตรงนั้นทำไมวะ ทางด้านพี่เข้ม โอ้พี่เข้ม spinner อย่างเยอะเลยอะแถมเป็น super spinner ด้วย แกไปเอามาจากไหนวะเอ้ยพี่เข้มจะเข้ามาในปราสาทอีกแล้วเหรอเอ้ยหอคอยอีกแล้วเหรอ ไม่ทันแล้วพี่เข้ม ไอริโก้มันเสร็จแล้วเนี่ยตาเนี้ย อันนี้แหละอ้าวเวรกรรม กัน กันธรรมดา เอ้ยใช้ท่า strike out บ้าน่ะไม่โดนหรอก Fail <laughs> ใจหายเวฟ fail to break anything มันเป็นท่าที่แบบทำลายทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม แม้แต่กระดูกเราก็จะแตก เสียบธรรมดา หอกระเบิดไฟ แกเห็นโล่ศักดิ์สิทธิ์นั้นไหม aura shield เรียบร้อยนะครับ โอ้ได้ตังค์อย่างเยอะ level up ด้วย นาทีนี้ก็เลือดไปก่อน ได้ skill นะ จักระอย่างนั้นเหรอ เอ้ยเดี๋ยวดิเป็น skill ไอ้นี่ escape เออเอามาก่อนก็ได้ เอ้ยเอามาทำไมวะ escape <laughs> ซวยแล้ว อ่ะ สำเร็จได้ปราสาทก่อเจ็ดมาแล้ว chapter เจ็ดนะครับจบแล้วเตรียมเข้าสู่ chapter ต่อไป ตกลงเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพลับสักทีเนี่ย ของหายไปหมดแล้ว โดนขโมยไปหมดแล้ว นี่ไง ตอนนี้ริโก้ก็เข้าสู่ปราสาทในนรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปล่ามัน ตรงนี้ก็จะมีประตู สู่นรกปรากฏขึ้นมา ที่เกาะโอ้โหใกล้เชียว อยู่เกาะห้า ดิโก้มันท้าทายให้เราลงไปสู้กันนะ ที่นรก แกลงนรกไปคนเดียวเถอะ
No.
เมสีไปเลยไหม เมสีอยู่ๆก็ยิงลูกไฟนะใส่สดิ้งเฉย โอ้ลดไปสามร้อย เฮ้ยเมสีเอ้าเมสีไม่ไปฮะเมสีไปไหนวะไปล่าหมู่บ้านอีกแล้วเหรอ เจอกับออฟกอบลิน ท่าหลบมันเท่มากเลยแบบสไลด์หลบ
Excellent.
มา ไม่มีของเดินแล้วอะ ต้องเดินออกไปเองอย่างนั้นเหรอ ในชั้นนรกเนี่ยนะ ตายละ จึบ เบฮีมอสนะครับเบฮีมอสยังไม่เท่าไหร่ อ่ะได้โจมตีก่อนด้วยเสียบโลด นี่ไงล่ะเบฮีมอส skill steal นะขโมยของ อยากได้ โซไฟเยอร์ อ้าวสดิ้งนะเดินไปเดินมาเจอลิโก้ซะอย่างนั้นนะครับ โอ้แล้วพลังอย่างเยอะเลยลิโก้ Black Sword ฟาดไปแล้วนี่ไง Black Sword โอ้ห้าร้อยสดิ้งทุบกลับลิโก้ การดได้ลดห้าร้อยเอ้ยแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นพลังลดไอ้ค้อนนั่นน่ะเหรอ โอ้ค้อนโคตรดีเลยฮะ
No.
มี debuff ด้วยอะ โอ้อย่างโกงฮะ โอ้เป็น อาวุธที่แบบ
Oh, why, hello there.
ไม่คิดว่าจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วย
So, so, so,
นึกว่าแค่แบบทำให้
what, so, so, so,
สายตัวตลกตี แรงขึ้นนะ
what do you want to sell?
ดีว่ะ ทำไมเราไม่ได้เป็นเจ้าของ เอาพี่เข้มออกมาเลย ตอนแรกก็ขึ้นมา ทอยได้สี่อ่ะ ออกได้ไหม ออกไม่ได้ ยังต้องอยู่ที่นี่อีกเหรอ เจอเบฮีมอสอีกแล้ว เมื่อกี้เราเลือกอันซ้ายแล้วคราวนี้เราเลือกอันขวาบ้าง เรียบร้อยฮะ โล่ <laughs> ผมมีท่าเควกด้วย แต่กันเวทไปก่อนดีกว่า มันน่าจะใช้ป่ะ ท่าเควกนั่นไง เอ้ยหลบได้ อะไรกัน ฝีเท้าแค่นั้นจะมาวิ่งไล่ตาม นี่แน่ สี่ขาไม่ได้แปลว่าจะเร็วกว่า
I am the best!
มันอยู่ที่การสับ
Watch out!
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ได้ skill อะไรอะไรอะไร Become random skill during battle never know what will happen โอเค เอา <laughs> ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ดูริโก้โดน debuff พลังไปโคตรเยอะเลย กลายเป็นหยวกกล้วยเลยฮะ ตายเลยดิอย่างงี้ริโก้ เอ้ย power poke สวนไปแล้ว ยังไง โห ยังไม่ตายนะ สองร้อย เลือดเหลือหกร้อยอ่ะ เมสีไม่มีเวทยิงแล้วด้วยดิ
No.
เมสีเจอกับแบนชี เมสีต่อยกลับ แบนชีกระเด็น กระเด็นกระดอน
Out of my way. Look out.
ไม่มีของลงนี่ก็ดูทุกตา ขอได้ห้าลงได้ไหม นี่ยังไม่ได้อ่ะ โอ้ต้อง ต้องเดินวนอยู่ตรงนี้ตลอดไป <laughs> สวยแล้ว โอ้แล้วเจอไอ้ตัวที่แบบไม่อยากเจอด้วย ไฟเออร์จินนี่ โอ้โชคดี ได้ตีก่อน หวดมาซะ อ๋อ รอบนี้ skill เออ รู้แล้ว skill มันจะสุ่มออกมา รอบนี้เป็น skill copy นะครับ คือสุ่มออกมาก่อนที่เราจะกดใช้ ไม่ใช้ก็ได้ เออ พูดถึงก็ดีนะ เกิดมันสุ่ม skill แบบเทพๆมา ลิโก้เสร็จเลยแบบนี้ power poke ครั้งที่สอง ไม่ตาย ไม่ตายก็โดนเองแล้วลิโก้ มาแจกของชัดๆ แตกเลย ไอ้ debuff มันน่ะ โกงมาก ได้ Angel Wing ไปแล้ว
First.
เมสีน่าจะเล็งหมู่บ้านตรงนี้อยู่นะ มันน่าจะต้องล่าหมู่บ้านก่อน โอ้รอบนี้กูสาปลดล็อกอาชีพตัวตลกมาได้แล้วนะ แต่แบบยังไม่ได้ไปเอาของโลโบอ่ะแล้วของแปลงเป็นฮีโร่มันก็ถูกทำลายไปก่อนอ่ะ เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย พูดถึงความยากมันยากตอนเก็บอาชีพนะครับ คือมันเก็บอาชีพแบบกว่าจะครบกว่าจะ master ครบทุกอันยากมาก มันหลายอาชีพไง อาชีพลับมันต้องปลดให้หมดก่อน <laughs> พี่เข้มเจออีกแล้วเหรอลูกขอทาน คราวนี้ว่าเอาตัวจริงเลยทีนี้ไถตังมาเลย โอ้ต่อได้สองอีก จะหนึ่งก็ไม่ได้ อะไรกัน เจอบีฮิโมดนะครับบีฮิโมด อ่ะ ถือว่าเป็นจุดเก็บเลเวล เลเวลจะเก้าเก้าแล้วนี่ เสียบซะ ไม่ drop ของแบบ warp ออกบ้างเหรอ ไกด์ warp เงี้ย ไม่ drop เลยนะ โอ้ skill player player ไม่เอาอ่ะ เออ เมื่อกี้เริ่มดูเลยนะว่า มี skill อะไรให้ลองเปล่า สดิ้งเติมเลือดด้วย elixir สดิ้งเจอกับฟีนิกซ์
No.
เมสี หมุนอยู่หมุนอยู่ โห เมสีโดนโดตังไปสี่แสนด็อกเตอร์เอ็กไซ โหดจริง พี่เข้มเอ้ยพี่เข้มมันจะไปนรกก่อนใครเพื่อนเลยว่ะ มันปั่นเต่าเยอะแล้ว แต่ยังออกไม่ได้นะเจอมิโนทอร์ก่อน ส้มวัวหัวดาบพี่เข้มก็เท่นะ แต่ว่ารู้สึกมันมีคำสาปใช่ไหมนั่นไง <laughs> มีเพื่อนๆบอกว่ามันเป็นดาบคำสาปนะครับฟันตัวเองซะแล้วเจ็ดร้อยหกสิบ ไอ้วัวไม้ตายเลยว่ะ ถ้าถูกวัวฆ่านี่ขำกากนะพี่เข้ม อุตส่าห์ได้ดาบมามันเป็นดาบที่ไม่เชื่อฟังตัวเองซะงั้น ดาบแห่งความโลภ ไอ้นี่ก็ออกไม่ได้สักทีชีวิต มันเดินวนอยู่เนี่ย เฮ้ยเจออะไร เจออะไร คีร่านะครับ
Well, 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 hello there.
อ้าว ว่าแต่คีร่า เดี๋ยวนะเรามีของ อะไรขายให้คีร่าไหม
What do you have to sell?
เดดบ็อกผมเหลืออันเดียวเลยอ่ะ
What do you have to sell?
เออไม่ sell ขอ buy แล้วกัน
See anything interesting?
มีรี revival นะ แต่ไม่มี dead block อ่ะเอ้ยนี่ไงไกด์ warp เอ้ยไกวาร์ปมันไว้วาร์ปไปข้างนอกนี่ หว่า
See anything interesting?
อ๋อแต่เดี๋ยวซื้อนี่ก่อนอาติคิตตัน
Wow, thanks a lot.
ไกวาร์ป
Wow, thanks a lot.
สควอนี่เอาไว้ยิงลดเวท ลดเลเวลนะ ของหมู่บ้านนะครับ ซื้อชุบชีพอีกอันก็ได้
Wow, thanks a lot.
ที่เหลือไม่ค่อยอยากได้อ่ะ คีล่า <laughs> ชอบหน้าจริงๆมันนี่ ซามากเหรอกระดาษไปโลดอ้าวเวรกรรมเสมอเฉย กระดาษที่หลอกเนี่ยเราใช้กรรไกร เฮ้ยมันรู้ทันน่ะ กะโคน เฮ้ยมันรู้ทันอีกแล้ว <laughs> กะไกนี่แหละ มันต้องมีฟังก์ชันดักเสียงเราแน่เลย ได้ Super Spinner Revival แล้วก็ Psychokinesis นะครับ ของเลยล้นเลย ทิ้งอะไรดีอะ Revival นี่อย่างเยอะ เออจริงๆมันก็ใช้แทน Dead Box ได้นะ ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้น ผมเก็บไอ้นี่ไว้ดีกว่า Super Spinner ทิ้งไกวาร์ปก็ได้วะ
Now get out of Up?
โอ้สดิ้งเก็บเงินทั่วราชอาณาจักรสิบเก้าเมืองได้ตังค์มาเท่าไหร่วะล้านกว่าเลยเหรอ
No.
อย่างเยอะ เมสีอเวท เฟรดดี้แคท เข้มศักดิ์เจอกับมิโนทอร์นะครับ ฟาดไปแล้ว ชนะจนได้สินะ ถึงแม้ว่าจะเป็นดาบที่ <laughs> ดาบปีศาจที่ทำร้ายตัวเองต้องทอยให้ได้สาม ใครจะไปทอย นี่เรามีมาติคิตตัน เดินเท่าไหร่ก็ได้หนึ่งถึงหกช่องแล้วแต่จะไป ลงแล้วครับ ตาหน้าค่อยใช้ Super Spinner สดิ้งยังคง เดินหาอะไรบางอย่างอยู่นะ โอ้ยโดนเวทออโรราเต็มเต็ม โอ้แปดร้อยอ่ะ เอาแล้วหนีเลยด้วย <laughs> วิสานี่มันยังแสบ drop Ring of Magic มา
No.
เมสีล่ะ ไปที่ใด มันก็ยังเดินอยู่ตรงนี้นะ เข้าไม่ได้สักทีนะ
Voila! Ow!
เจอฮาร์ปลิงกระโดดเตะ
Eat this! Excellent.
อืมพี่เข้มยังออกไม่ได้ เจอเจ้าหนูปังยิงฉุบรังแกอีกโอ้พี่เข้มนี่แบบโดน โดนดูดเงินไปเรื่อยๆอ่ะ คือ มันปูทางเพื่อให้เป็น devil หรือเปล่าฮะ ก็มาดิครับ ผมมีของตายแล้วฟื้นหลายอันเลยเนี่ย ผมจะยืนบวกด้วย อยากออกไปข้างนอกเร็วๆดูทรงแล้วเดี๋ยวพี่เข้มมันต้องแปลงร่างแน่นอน จังหวะนี้เนี่ยเรามีชุบชีพอยู่ สี่อันใช่ป่ะมีเดดบ็อกอันหนึ่งด้วย ผมว่าสู้ได้นะ Super Spinner ทำงานโอ้โหสองกระเต๋า สองกระเต๋า น่าเกลียดจริง จะลงยังลงไม่ได้เลยเนี่ย จึ๊บ เจอหลิกนะหลิกนี่มีเวท ส่งไปตาย เฮ้ยมี skill pierce ด้วย ขอดู information นี้ skill pierce คืออะไร มีบอกไหม อ๋อตีแล้วทำให้ศัตรู ถูกเพิกเฉยต่อ def ในในตาต่อไปโอ้ไม่ต้องรอถึงตาหน้าแล้ว แทงเลย เมื่อกี้แวบหนึ่งคิดอยากจะยิงเวทเหมือนกันนะ ถ้าเจอเบลสะท้อนไปนี่ เต็มข้อ เลือดพันแปดแล้ว
Up.
เอ้ย
First place is
สดิ้งสดิ้งเขาทำไปแล้วจะไปเกาะห้าเหรอ พี่เข้มเปิดหีบนะครับได้รับมูลชิล โล่ดวงจันทร์จะลงทันแกเองอ้าวแต่ว่าห่วยนี่หว่า ถูกโยนทิ้งไปแล้วโล่มูลชิล ปันเต๋า ออกได้ไหมยังไม่ได้อ่ะ <laughs> ซวยว่ะ โอ้ยเจอไอ้ตัวแบบนี้อีกแล้วไฟเออร์จินนี่ ปั๊บเวรกรรม เออ กัน กันเวทไปแล้วกัน โอ้แล้วเหกไฟลบน้อยลบน้อยลบลบขอร้องลบ โอ้มือสั่นเลย ดีที่ของไม่แตก กลัวที่สุดก็ไอ้เหกไฟนี่แหละ
Victory is mine!
ได้ไฟสปินเนอร์มาอีกอันหนึ่ง
Up.
โอ้สดิ้งมันรีบแล้วว่ะมันปั่นเต๋า ยาวแล้วเนี่ย เอารถบล็อกแล้วกัน <laughs> ยังอุตส่าห์ปั่นได้สามเต่าอีกนะ
First play.
เมซีนะครับเจอกับอาร์ซัสซิน
Excellent. Look out.
เฮ้ยได้เวทเคิร์ดมาด้วย บิเคมยังออกไม่ได้อ่ะ เจอมิโนทอร์ จริงมิโนทอร์นี่น่าจะกันง่ายนะเพราะมันไม่มีท่าเวทนะครับ
I'm so cool! Heck yeah!
โอ้ Spell Sword level ห้าแล้ว ว่าแต่เราเนี่ยว่าแต่เราเนี่ยออกยังไง <laughs> ออกไม่ได้เนี่ย และไอ้ Super Spinner นี่ของปลอมนี่ว่าทำไมมันส่งเต่ามาบ่อยๆ แวนนิดอย่างนั้นเหรอ
Us?
โอ้สดิ้งออกไปแล้ว
No.
สร้อยคอ choker ทำงานโอ้โหเมดสีในสุดก็ได้หมู่บ้านตรงนี้นะ
Eat this. Excellent. Look out.
ผมยังออกจากหอคอยไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวพวกคอมมันพาเนื้อเรื่องจบแน่เลย ไม่เป็นไรถ้าเกิดมันพาเนื้อเรื่องจบ เดี๋ยวเราเล่นใหม่ เราจะเล่นแบบไม่มีเนื้อเรื่อง ดูแล้วต้องเล่นแบบนั้นน่ะ ถึงจะได้ อ๋อลืมไปเราใช้ Super Spinner ไว้นี่หว่า ดูดิแล้วตัวได้แค่หกได้เจ็ดแล้วมันออกไม่ได้ อะไรกัน เจออะไรอีกแล้ว โอ้ซวยด้วย เจอไอ้เวเบอร์ ไม่ lucky เลย แบ็กเมลแน่นอน โอ้บิ๊กบักกูกินของเราหมดเลยอย่างงี้ จบกัน จบกันทุกสิ่งอย่าง ของที่เราได้มาจะหายไปทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ โน <laughs> โอ้อย่างซวย ดวงแตก สวยสุดจริงๆ โหจบเลยอ่ะ พวกไอเทมที่เราเตรียมไว้เพื่อจะสู้กับ Devil นะ แมงสาบมันต้องทยอยกินจนหมด โอ้โห ของที่สะสมมา อุตส่าห์ปล้นมา หมดเกลี้ยง เร็วจริงๆ แล้วเราทำอะไรไม่ได้ด้วยเราอยู่บนหอคอย แย่เลย ไม
Excellent.
่ โอ้ฟิววาร์ป นี่นะนะ ไปปล้น เอ็น พี ซี เยอะ มันก็ต้องได้รับผลกรรม <laughs> พี่เข้มก็น่าจะออกถ้ำได้เหมือนกันนะ เรียบร้อยเลย นี่ไง spinner กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวแม็กสามมันก็จะ ค่อยๆเจียอุปกรณ์เรานะครับ เซ็งเลยอะ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะ หากใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ที่หน้าผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ